สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำข้อธรรมอันเป็นสัจธรรมง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง คือเรื่องของ คบคนเช่นไร ย่อมเป็นคนเช่นนั้น ในชีวิตของเราไม่มีสิ่งใดส่งผลต่อนิสัย ความคิด และเส้นทางชีวิตของเราได้มากเท่ากับคนที่เราคบหาใกล้ชิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า คบคนดี พาไปสู่ความดี คบคนพาลพาไปสู่ทางเสื่อม ประโยคนี้เป็นสัจธรรมที่ไม่เคยล้าสมัยเลย ลองสังเกตง่ายๆ เวลาเราอยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก ใจดี ขยัน ตั้งใจทำงาน เรามักรู้สึกอยากพัฒนาตัวเองตามเขาไปด้วย แต่ถ้าเราเผลอไปคบคนที่คิดลบ ชอบนินทา เอาแต่โทษคนอื่น หรือใช้ชีวิตแบบไร้เป้าหมาย ชีวิตเราก็จะค่อยๆ ถูกดึงลงไปในทางเดียวกันโดยไม่รู้ตัว มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่รับอารมณ์และพลังงานจากกันและกัน เหมือนเราวางแก้วน้ำสะอาดไว้ข้างแก้วน้ำที่ขุ่น ไม่นานความขุ่นมัวก็จะแพร่มา ใจของเราก็เช่นกัน ถ้าอยู่ใกล้ความคิดด้านลบ มันก็ซึมซับได้ง่ายกว่าที่คิด หนึ่ง. คนดีมีอานิสงส์ คนพาลมีโทษภัย คนดีทำให้เรานึกอยากเป็นคนดี เขาอาจไม่ต้องสอนอะไร แต่เพียงแค่เห็นการกระทำของเขา เราก็ได้เรียนรู้แล้ว เช่น เห็นเขาตรงต่อเวลา เราก็อยากทำให้ได้อย่างนั้น เห็นเขาใจเย็น เราก็อยากลดความโกรธของตัวเอง เห็นเขาซื่อตรง เราก็อยากรักษาคำพูดให้มากขึ้น แต่ถ้าอยู่ใกล้คนพาลเราก็อาจเผลอทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าจะทำ เพราะนิสัยที่เห็นบ่อยๆ มันจะค่อยๆ กลายเป็นนิสัยของเราเช่นกัน สอง. ชีวิตคือการเลือกสิ่งแวดล้อมของตัวเอง หลายคนชอบบอกว่า ผมเป็นแบบนี้เพราะชีวิตบังคับ แต่ความจริงแล้ว เราเลือกได้ว่าใครควรอยู่ในชีวิต และใครควรอยู่ห่างๆ เราไม่จำเป็นต้องตัดใครทิ้ง แต่เราต้องรู้ว่าใครควรใกล้ และใครควรไกล เพราะความใกล้ชิดคือพลัง ถ้าใกล้ผิดคนก็เสียพลังชีวิตไปมากอย่างไม่รู้ตัว สาม. เก็บคนดีไว้ใกล้ตัว ถือเป็นบุญอย่างหนึ่ง คนดีไม่มาก ถ้าเราเจอคนที่ตั้งใจทำงาน ซื่อสัตย์ อ่อนน้อม มีเมตตา นั่นคือบุญของเราที่ได้พบ และเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้